<laughs> โอ้ย ลูกชายลูกชายพ่อเรือนจะขึ้นไปไหนฮะสวัสดีครับพบกับเราช่องพังปีใหม่นะครับ วันนี้เราก็เตรียมตัวจะเดินทางไปเที่ยวนะครับ พาน้องดาวกับพี่เดือนนะครับ ลองฝึกขึ้นรถด้วยกัน ยังไม่เคยขึ้นเลยนะครับในครั้งแรก ว่าพี่เดือนเคยขึ้นตั้งแต่มีรถคันเดิมครับหัวยาวแต่ว่าปล่อยออกไปแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งขัด ขึ้นสิบล้อเราคอยตามไปดู ว่าเราจะพาหมูดาวกับพี่เดือนไปเที่ยวไหน ไปติดตามกันเลยนะครับ ครับ ครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับมูนอัน
นั่นงัวซื้อบ่ได้ไหม
ป่าครับโอ้ยน้องดาวพอดีน้ามาเลี้ยงวัวครับและไล่วัวกลับบ้านแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นวัดวัดป่าครับที่อยู่ข้างสนามบินจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหญ้าเพชรงามสวยเดียวครับ
อยากพลิกอยากพลิกถอย
อ่าครับ ดาวกำลังจะเตรียมตัวลงแล้วนะครับ
ถอยดาวถอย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 หมุนตัวถอยถอยถอยลูกถอยถอยถอยไปถอยเอาเอ๊ะเจ๊อะไรบ่เจ๊เจ๊เอาถอยเล่นมึงไปอืมเอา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 
นี่ก็
นั่นนี่เอา
นี่ครับหญ้าหญ้าเพกเดี๋ยวว่างๆแล้วก็ให้พ่อเรือนพาเด็กแก๊งมาเที่ยวนะครับบุญวันนี้วันนี้ซ้อม
ถอยดาวถอยมา
พาน้อง
ถอย
ดาวกับพี่เดือนมาเที่ยวก่อนนะครับ วันนี้นี่ครับหมูดาว
เอา
มาแล้วครับ
เอา
วันนี้พาท่องเที่ยวครับพ่อเรือนพาท่องเที่ยววันนี้แม่บอลไม่อยู่ครับมากับพ่อเรือนนะครับ วันนี้มีแต่ชายโสดมานะครับ
มา
โอ้โหสนุกไหมครับ
ไป
ไปกินน้ำที่พ่อเรือน
เดี๋ยวไปกินหนังจับหนึ่งจับจับเอา
ครับ
มันจะค่อยได้เดิน
นี่ก็ลงจากรถแล้วนะครับ จะพาเนาะพี่เดือนกับน้องดาวกำลังจะเดินไปอาบน้ำนะครับ ตามมาดูกันนะครับ มีช้างอยู่หลายเชือกนะครับแต่ว่าอยู่ข้างในป่าครับ ช้างหมู่บ้าน ที่ เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยไม่มีที่ล่ามก็เลยมาขอ มัดล่ามอยู่ในป่า ที่ข้างสนามบินนะครับตอนเย็น จะมีคนช้าง มาเอาช้างกินน้ำอาบน้ำเป็นเวลานะครับ น้องดาวกับพี่เดือนนี่กำลังเคยพ่วงกันนะครับเนี่ย ก็เรียนบอกว่าเพิ่งครั้งแรกนะครับเนี่ย
เออของพี่เลย
<laughs> เคยเคยไปแต่กับ คุณแม่ อันนี้มากับพี่ชายเลยครับพี่ชายพามาเที่ยวนะครับ อันนี้ กำลังจะเดินไปอาบน้ำนะครับ เดินเหมือนอยู่กับคุณแม่เลยพี่กับน้องเนี่ย พ่วงกันไปได้ หายห่วงเลยครับ อ๋อใกล้จะถึงนะครับ ที่อาบน้ำน้องหมูดาวกับพี่
อืม
พี่เดือน
นั่นง่วง
อืม เพราะว่าเคยอยู่แต่ในบ้านช้างไม่เคยไม่เคยอยู่ใกล้วัว
ไม่เคยออกมาข้างนอกนะ
ครับ เคยอยู่แต่ในหมู่บ้านช้างครับ
มีกล้วยน้ำมอง
นี่ครั้งแรกด้วย มีควายด้วยเหรอพ่อเลิน <laughs> พอดีหมู่บ้านเขาอยู่ข้างๆสนามบินครับมีหมู่บ้านหลายหลังนะครับ
กล้วยมีวัวด้วย
ทั้งวัดด้วยมีทั้งบ้านด้วย
หลายอย่างดำ
เป็นไงพ่อเลิน
หลายอย่าง
ถึงน้ำไหม เดี๋ยว
ไปไปยัง
เดินไปใกล้ น้องดาว
ฮะ ย่านกล้วยกับย่านสร้างสร้างกับย่านกล้วย
<laughs> พ่อเรือนบอกว่า วัวนี่หมูดาวเคยอยู่นะแต่ว่าควายนี่ไม่ค่อย อันนี้เป็นควายนะครับ คุณตาเอามาเลี้ยงข้างๆครับ โอ้โห
โอ้สุดตัวตรงงัวเลยบัดนี้
จะอาบน้ำถึงไหมเนี่ยพ่อเรือน ลงทางนู้นได้บ่
แต่ยังว่ามันย่านงัวเจ้านี่ เนาะอะไรข่อยแน่ บ่ยังมาลัดอยู่มึงนี่แม่
ไหล เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปรัดให้
เอาไป เอา
พัน
เอา ไปปลูกไปอยู่
สองผูกไว้อยู่ครับ พอดี ผมวัวมากินน้ำเหมือนกันนะครับ ครับ เพราะว่าพี่เดือนกับน้องดาวไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับวัวก็ กลัวอยู่ครับ ต้องให้อยู่ด้วยกันนานๆถึงจะชินนะครับ ครับถึงน้ำแล้วนะครับ โอ้โห ดูกันครับว่าหมูดาวกับพี่เดือนลงน้ำจะเป็นยังไงครับดูหางสีแล้วครับ โอ้โห โอ้โหครับมาดูกันนะครับ จะอาบน้ำแล้วดีใจแล้วครับ ดูครับ
ห้องย่านนึง
ถ้าโดนน้ำแล้วจะประมาณนี้แล้วนะครับ
เอา
ดูครับ
เอา
ไม่เคยมานะครับพี่เดือนกับน้องดาวนี่ยังไม่เคยมาตั้งแต่
เอา
เกิดเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาที่
เอาดาว
ข้างสนามบินที่ หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ นี่ครับ สระน้ำกว้างครับไว้ให้วัวควายแล้วก็ สัตว์ทุกชนิดลงมาอาบน้ำ เล่นน้ำนะครับ
ถอยดาวถอยมาเดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยว
<laughs> วันนี้พ่อเรือน
ถอย
ควบสองแล้วนะครับเนี่ย
ถอยมามามา
จะยุ่งยากเลยนะครับ
มาดิมามามา
เพราะพ่อเรือนพ่วงน้องดาวเคยมาแต่กับแม่แป้งนะครับพอดี
มามามาเดิน
น้องดาวไม่ได้โอ้พี่เดือนไม่ค่อยได้ออกมาก็เลยวันนี้พ่อเรือนก็เลยให้น้องดาว กับพี่เดือนออกมาเที่ยวบ้างครับ สับหมุนเวียนเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนแก๊งเราก็วันหลังนะครับเดี๋ยวว่างเดี๋ยวพ่อเรือนก็พาฝึกครับ ก็ขอบคุณพ่อเรือนพ่อเรือนแม่วอนด้วยนะครับ รถสิบล้อนี่บรรทุก ช้างนะครับ เด็กแก๊งเราทั้งหลายเชือกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับดูครับดู พี่เดือนนะครับ เจอน้ำแล้วครับโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้อู้อู้ หางชี้แล้วดาวหางชี้แล้ว โอ้โหโอ้โหเห็นพี่เล่นน้ำมันเป็นไงโอ้โห โอ้โห มามามาพี่พี่เดือนบอกน้องดาวอะลงมาเล่นนะพี่ น้องดาวไม่เคยเห็นพี่เดือนเล่นน้ำนะใกล้ๆสักทีกลัวแล้วครับยังไม่ชินครับเดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวหมูน้อยเราจะโชว์แล้วลวดลายแล้วครับ อันนี้พี่เดือนเล่นก่อนนะครับ โอ้โห
ที่เดินเล่นอย่างนี้วันแล้วก็มาถึง
โอ้โห
ท้ายนะครับ
สนุกมากเลยครับ
ก็เดินทาง
วันนี้พี่เดือนได้มาปล่อย อาบน้ำตามธรรมชาตินะครับสนุกมากเลยพี่เดือนครับ
มาเดิน
นานครั้งครับ
ก็น้องดาวกลัว
ส่วนมากจะอาบอยู่บ้านนะครับ
ที่เดือน
ส่วนน้องดาวยังไม่
อ้าว
กล้าเล่นนะพี่พอดีพี่
รอรอน้อง
เล่นน้ำ
สิ่งที่
แรงไปหน่อยครับเนี่ย พี่เดือนยังโอ้ยน้องดาวยังไม่
ที่
ชินนะครับ
ดาวก็มา
โอ้โห
น้องดาวไม่กล้าเล่นนะ ไม่กลัวพี่นะครับเพราะว่าแม่ไม่มีแม่อยู่ด้วยนะครับ
วันนี้ก็แม่ๆเรา ติดธุระครับพอดี
ก็ ที่สนาม
ก็เลยได้มากับพ่อเรือนสองคนนะครับ
บินนะครับ
แม่ไปทำธุระ ก็เลยมาสองคนเลยพา หนุ่มๆเข้ามาเที่ยวครับ โอ้โห โอ้โหท่าไหนเนี่ยครับเนี่ย
ถอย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 จะพาน้องไปไหน ไม่เอาไม่เอาถอย ถอยถอยถอยพาน้องถอย ถอยดาวถอย ถอยเลย มามามาไม่ต้องไปไม่ต้อง
สนุกมากเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ไปรอดใต้พี่เลยครับนะ
ใจเย็นดูเดี๋ยวพ่อพาไปกินหญ้าหญ้าสวยสวย
เดี๋ยวเล่นน้ำเสร็จแล้วก็พาไปกินหญ้าเพกนะครับหญ้าที่นี้สวยครับ
เอาเอาดาวกลัว
ข้างสนามบินสวยๆครับเพราะว่าหน้าฝนนี่ โอ้โหโอ้โห โอ้คึกคักคึกคักใหญ่เลยครับ
ถอยเดินถอย
เรียกน้องครับ เดือนเรียกน้องมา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 เล่นพี่เลย
บังคับไม่ยอมครับเวลาร้อนมากนอนลง เอานอนลงเออเออ
เขาเรียกน้องไปเล่นด้วยนะครับนะพี่เดือน
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวพี่นอนลงพี่ไม่ทำน้องหรอกถอย นอนลงเออนอนลงเออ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 
อ่า
เออเออ
น้องดาวเริ่มจะนอนนะครับ
ถอยเดินถอยจะขึ้นไปไหนไม่ต้องขึ้นไปลูกถอยถอยเดินมาเลย น้ำเลย
<laughs> โอ้ย ลูกชายลูกชายพ่อเรือนจะขึ้นไปไหนฮะ <laughs>
เอาเดี๋ยวพี่เพชรจะเข้าบ้านไปดิ
นี่ก็มาถึงหญ้าแล้วนะครับ โอ้โหหญ้าสวยครับวันนี้ ดาวกินให้เต็มที่เลยครับ อิ่มคุณพ่อก็จะพากลับกินให้อิ่มก่อนครับวันนี้
นะครับผม บอกตรงๆนะครับก่อนที่จะว่าไปชั่วคราวนะครับเป็น
นู่นครับพี่เดือนก็กินอยู่นู่นนะครับ
เป็นข้อเสียนะครับก็เป็นตัวที่นะครับ
โอ้โห
ขอขอบคุณความร่วมมือนะครับที่ติดตามติดตาม ช่องทางของเราในตลอด
อร่อยเลยครับอร่อยมากเลยครับ คุณพ่อวันนี้พ่อพาผมกับพี่เดือนมาเที่ยวครับ น้องดาว
ส่วนหมูอ้วนนะครับ
พี่เดือนสองตัวนะครับ
ไม่รู้ว่า
วันนี้
พาพี่มาเที่ยวหรือว่า
น้องดาวพานำเที่ยวนะครับ
พี่พาดาวมาเที่ยวนะครับก็วันนี้ก็ได้เห็นโมเมนต์ที่ว่าผมเที่ยว ของ
ไปเล่นน้ำแต่ว่าน้องดาวนี่ยังไม่
หาบ่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่
กล้าเล่นน้ำเพราะพี่เดือนเล่นแรงเล่นน้ำแรงพี่
พี่
น้องดาวก็เลยกลัวครับเดี๋ยวก็ไปหาพี่แล้วครับ
เยอะ ดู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  หาพี่แล้ว กลัวพี่หายนะครับ
อืม
อยู่บ้านนี้ก็สุดแตกครับ ตอนนี้ก็ต้องอาศัยพี่นะครับ
อยู่บ้านนี้
แล้ว
ตัวป่วนนะครับ พอดีมาเจอ
ส่วน
วัวที่เลี้ยงอยู่ใน ป่านี้ด้วยนะครับ ยังไม่เกิดอาการยังไม่เคยชินนะครับ
ธรรมชาติดีนะครับ
แต่ว่าถ้ามาบ่อยนี่ก็ชินแล้วน้องดาวเก่งครับ
ที่ ที่เห็นในป่านี้คือ ป่าของสนามบินนะครับสนามบินบุรีรัมย์ ก็สมัยก่อนผมก็เคยมา
โอ้ครับ
ถามที่อย่างนี้นะครับ
เขียวอย่างอร่อยแล้วครับ
ว่าอยู่บ้านนะครับมีแต่ว่าไม่เห็นมา มีป่า เราเห็นที่เวลา ที่เรียน ที่ผมไปมานะครับก็จะมีได้ที่ที่
ป่านี้ก็ไกล มาจากหมู่บ้านช้างประมาณสามสิบกิโลนะครับ
เราก็เรามาพร้อมหน้าพร้อมตานะ
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สนามบิน
มาหาที่
ก็มีป่า เป็นหญ้าเพกหญ้าอะไรให้ช้างได้มากิน
ดาวเที่ยวป่า ดาวเที่ยวป่าครับ
อาหารเยอะครับ แต่ว่าที่บ้านหมู่บ้านช้างเรามีป่าไม้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยมีหญ้าเพกนะครับหญ้าเพกไม่ค่อยเกิด
ซึ่ง
เพราะว่าดินแต่ละแห่งไม่เหมือนกันนะครับ
เป็น
ก็เลย ไม่ค่อยมี แต่ว่าที่นี่เยอะครับ
ที่มองเห็นภาพนี้นะครับ อันนี้คือป่าหลัง
ดูครับ กินไปกินมาก็พี่เดือนหายครับ
หลัง
เดินวนไปหาพี่แล้ว ถ้าพี่ปีกับน้องน้องน้องโอ้พี่อมบุญมาด้วยนี่
อันนี้เป็นพี่เลี้ยงให้พี่ดาว
ก็จะอีกประมาณหนึ่งครับ
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง
สนุก ตอนนี้พาพี่เดือนมาเที่ยวกันครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยววันหลังผมจะพา เด็กแก๊งเรามาเที่ยวใหม่ครับ
เวลาอยู่บ้านแกล้งเขา เออเวลานี้ก็มาอาศัยพี่เดือน
ดูพี่กับน้องครับกินอย่างเล็ดลอยครับ ชอบมากครับนานๆเจอหญ้าเพกนะครับ
ทิ้ง
ถ้าเราเกี่ยวตัดไปให้กิน
น้องปีใหม่ให้แม่ดูแลให้
นี่ก็กินเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ไม่ ถ้าอย่าง
มีอะไรสนใจนะครับ
เขากินเองนี่ชอบเลยครับ
ได้เที่ยวป่า
ถอนถอนถอน
เขาเดือนนะครับ สามแม่ลูกนะครับ
ก็ฝึกการเรียนรู้ให้ช้างเขาด้วยรู้จักการกินอาหารอะไรเอง
น้องดาวกับเดือน มาเที่ยวป่า มากินหญ้าด้วยกันนะครับเพราะว่าถึงเวลากินแล้ว
เพราะว่าถ้าได้มามัดมาอะไรอยู่ในป่าเขาจะรู้จักกินอาหารได้
พาลูกๆนะครับ มามอบความสุขให้ลูกๆ เที่ยวป่านะครับ พูดง่ายๆเนาะเป็นกำไรให้ลูกๆเพราะลูกๆก็
อืมครับ
มี ให้ผมมีความสุขนะครับ แต่ละเดือนของครั้งก็พอผมก็มีรายได้นะครับ
ก็
เดือนละหมื่นนะครับ
ขอบคุณโครงการโคชนาจักรนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ให้สถานที่นะครับ
ก็ส่งของเขาให้นะครับก็หาค่าค่ายากก็ หกเดือนหนึ่ง
ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์นะครับ
ก็เที่ยวละหกพันนี่แหละครับผม
ที่แนะนำ สิ่งต่างๆให้เราได้รู้และให้แม่แม่เอฟซี
ก็พาปีใหม่ช้างก็โตเนาะ
ได้รู้จัก
ช้างของก็จะมีช้างก็สามเชือกก็เยอะ
แล้ววันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ก็เลินแม่วอนนะครับ
มาพาลูกนะครับมาเที่ยวป่า
ที่ มีรถให้เด็ก
ที่เดือนสวยมาก
ช้างเราได้มาเที่ยว
มี
เดี๋ยวคอยติดตามไปดูว่าพ่อเลินจะพาเด็กๆเราไปเที่ยวไหน
เชือกที่ ที่เห็นน้องดาวนะครับ พ่อดาว
ก็อย่าลืมติดตามชมไปเรื่อยๆในคลิป
หมูอ้วนนะครับลาย
ข้างหน้านะครับ
พาเดินขึ้นกับรถนะครับไม่ปล่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องดาวยังไม่คุ้น
ก็ ที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณแม่แม่
ว่าน้องดาวไม่เคยออกสถานที่
เอฟซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม
แต่ว่าพี่เดือนผ่านประสบการณ์มา
ทางช่องของเรานะครับขอบคุณมากๆครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไม่
เยอะมาก อ้วนเรา คง
ขาดมือนะครับให้
ไม่ได้ครับคือขนาดกินหญ้ายังไม่กล้าอยู่ที่สถานที่นะครับ
มีความเจริญทางด้านการงานนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ ของพวกเราชาวช้างนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ